ตอนนี้นะครับ เรากำลังแอบดูน้องไลลานะครับผมนอนให้แมวนะครับ2ตัวดูดนมอยู่นะครับ คือหน้าฟินมากเลยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ แมวทั้ง2ตัวเนี่ยคิดว่าน้องไลลาเป็นแม่นะครับ ถ้าส่วนน้องไลลาเนี่ยก็ใจดีนะครับนอนให้แมวดูดนมนะครับ สังเกตดูนะฮะมี2ตัวนะครับสีดำนะครับเป็นแมวสีลายคล้ายๆเสือนะครับตัวหนึ่งแล้วก็ลายแบบลายสีดำสลับเหลืองนะครับตัวหนึ่งนะครับแต่ลุมดูดนมน้องไลลาแล้วดูน้องไลลาครับ นอนแบบโอ้โห น่าฟินมากเลยนะครับ นี่พี่กอล์ฟต้องพยายามเงียบๆนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวน้องไลลาจะได้ยินนะครับแล้วเดี๋ยวแมวนะครับจะแตกตื่นกันนะฮะโอ้โหเป็นภาพที่แบบ <laughs> น่ารักมากเลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับรู้สึกว่าแมวตัวที่ลายเหมือนเสือนะครับ จะอิ่มแล้วนะครับนอนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวลายสีเหลืองสลับดำด้วยนะครับดูสิครับเพื่อนๆถ้ากล้องสั่นขออภัยด้วยนะครับเพราะตอนนี้พี่กอล์ฟพยายามซูมแบบไกลมากๆเลยนะฮะ แล้วพอเราซูมไกลๆเนี่ยระบบการสั่นสะเทือนนะฮะมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับ ดู น้องไลลารู้ตัวแล้วเหรอ เหมือนมองมาแล้วอะเห็นแล้วเหรอ หรือว่ายังไม่เห็นเนี่ย พี่ก็แอบถ่ายแล้วเนี่ย โอเคไม่เห็นไม่เห็น น่ารักมากนี่นะครับตัวสีดำเหลืองนะครับชื่อมิวนะครับผมส่วนตัวลายเหมือนเสือนะครับชื่อเหมียวเมียวนะครับ ก็คือเป็นสมาชิกในครอบครัวของพี่ก๊อฟเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเป็นลูกน้องของน้องไลลาเหรอหรือว่าเป็นลูกก็ได้นะครับ เพราะว่า2ตัวเนี่ยดูดนมน้องไลลามาตั้งแต่เด็กๆเลยนะเพื่อนๆดูจนตอนเนี้ยนมน้องไลลายานหมดแล้วนะคือน้องไลลาต้องบอกก่อนนะครับว่ายังไม่มีแฟนนะครับแล้วยังไม่เคยมีลูกนะครับแต่ว่านมยานหมดแล้วนะเพราะโดนแมว2ตัวเนี่ยดูดนม <laughs> คือเขารักกันมากเลยนะครับเวลานอนเนี่ยเขาก็จะนอนกอดกันด้วยนะเพื่อนๆดูสิแต่ตอนนี้นะครับทั้งสองตัวมานอนคอเคลียร์นอนซบน้องไลลานะครับคือก็เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะครับของสัตว์ต่างสายพันธุ์นะครับแต่ว่าอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากๆเลยนะครับ นี่น่ารักสุดๆไปเลย